ได้เฉพาะกิจออกหยังพ่อ
570 กับ 17
570 กับ 17 กาชาด
161 กับ 94
161 กับ 94 โอ้ คือเข้าบนล่างคักแท้ พิเศษ
066 กับ 80
066 กับ 80 อันนี้บ่เข้าเนาะ ปกติ
986 75
986 กับ 75 86 VIP
411 กับ 12
411 กับ 12
มีแต่ 1 กับ 6 มาหลายวัน
โอ้ มีแต่ 1 กับ 6 เนาะ โอ้ ถ้าไผวิ่งรูด 1 กับ 6 นี่สบายเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ ท่านผู้ชมค่ะ เลขตัวระวังมากคักหมู่บ้านเนี่ย 17 61 66 86 11 12 โอ้ย ว้าด แฟนคลับ FC พ่อนี่รับทรัพย์เต็มๆ เลยตัวนี้ เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อนะคะ ตัวเลขแนวทางหลังจากเข้าไป สามสี่น้อย สามน้อย บนล่างสองน้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้วันพุธ ว้าย มื้อนี้เลขลาวออกตัวนี้ 3 ทค 68 ฮานอยบวกหุ้น บวกลาว พ่อพรหม ใส่โลโก้พร้อม เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
2 2 3 4 5 6
2 3 4 5 6 ตัวประกบ 7 8 9 0 1 จับคู่บนล่าง 27 28 29 20 21 37 38 39 30 31 47 48 49 40 41 57 58 59 50 51 67 68 69 60 61 เลขวิน
71452
71452 มื้อนี้ระวัง7กับ1เด้อพี่น้องเด้อ 7กับ1มีโอกาสมาเยอะมาก ตามสูตรของพ่อเนาะพ่อเนาะ เลขวันนี้บ่ค่อยหนี เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะ เอาชุดนี้สิเป็นชุดตัวเลขแนวทางชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม แล้วก็ได้ทุกหุ้นทุกหวยพร้อมนะคะ ตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อวันพุธนะคะ พุธที่ 3 ธันวาคม 2568 เลขหลัก 2 3 4 5 6 ตัวประกบ 7 8 9 0 1 จับคู่บนล่าง 27 28 29 20 21 37 38 39 31 30 31 47 48 49 40 41 57 58 59 50 51 67 68 69 60 61 เลขวิน 71452 ตัวระวังก็คือ 7 กับ 1 นะคะ พี่น้องแฟนคลับ FC ของพ่อพรมที่ติดตามมาตลอดก็สิรู้จักดีว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้นะคะ เป็นชุดขอบจักรวาลเป็นชุดที่ได้ใส่ได้ทุกหุ้นทุกหวย และโอกาสหลุดนี่หน่อยนะคะ ขอบอกว่าหน่อย ส่วนมากจะเข้าดีมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เข้าดีมาตลอด บ่ว่าสิเป็นไทยเป็นลาวเป็นหุ้นเป็นอิหยังก็แล้วแต่ โดยสถิติแล้วคือเข้าดีนะคะ เข้าดี
ยังเล่าแต่ตามว่าน่ะเขาบนล่างพุ่นน่ะ
แต่ นั่นเห็นบ่ มันสิประมาณนั้นนะคะ เข้าดี เข้าดี ชุดนี้ถือว่าสามารถ ได้ค่าปลาทูค่าไข่ มีรายได้ในชีวิตประจำวันได้ ว่าจั่งซี้เถาะไป สำหรับชุดนี้นะคะ ไผที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์ออกไป อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมานร่ำรวยค่ะพ่อ
ขอบคุณผู้ที่มีน้ำใจเด้อ
โอ้ ค่ะ เอาพ่อเว้าเลย
ก็ได้ค่าปากสมุดปากกา ให้ถืกหลายก็เขาบนล่างคือเก่าหลายวัน มื้อนี้
ค่ะพ่อ โอ้ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาที่แบ่งปันน้ำใจให้พ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ล่ะ ก็เฮ็ดให้เจ้าของ ผู้เฮ็ดสูตร ผู้มีความสามารถในการด้านการคำนวณตัวเลขแนวทางมีกำลังใจ มีกำลังใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการบูชาครู เฮ็ดให้ตัวเลขแนวทางแม่น แม่นต่อเนื่องและแม่นตลอดไป เอาขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้เพิ่นโชคดีตลอดไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ โชคดีตลอดไป สิไปจับหุ้นใดหวยใดก็ซ่าง ขอให้ถูก ขอให้ปัง ขอให้ดล ขอให้ร่ำรวย ขอให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงทุกหุ้นทุกหวย เอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะพ่อเนาะ ขอให้ตัวเลขแนวทางเป็นตัวเลขแนวทางที่แม่นที่เข้าดี ทั้งบนทั้งล่างทุกหุ้นทุกหวยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อขา สวัสดีค่ะ
ครับ